อภิมหาผักติ้ว อู้ออกเป็นกอเป็นกลุ่ม มีอีกหนึ่งต้นครับ โอ้โหต้นนี้ ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก ชอบครับ ชอบมากเลยนะครับนี่ต้นนี้ขอกอดหน่อย โอ้โห สวัสดีครับส่องต้นไม้วันนี้นะครับกับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ ป่าชุมชนนะครับของบ้านถนนน้อยนะครับตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ป่าแห่งนี้นะครับมีพื้นที่หลายไร่นะครับแล้วก็ เป็นป่าที่ผมไม่เคยเข้าเลยนะครับ ผมเห็นเขามาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไป เดินสำรวจดูว่านะครับเขามีต้นไม้ชนิดไหนนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วผมจะพาคุณผู้ชม บุกไปเพื่อสำรวจดูต้นไม้นะครับ วันนี้นี่ มีไม้หนามนะครับ อ่านะครับ ป่าแห่งนี้นะครับน่าจะเป็นป่าที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้นะครับในฐานะของป่าชุมชนนะครับแล้วก็ เอาไว้ให้ประชาชนเนี่ยนะครับชาวบ้านนี่สามารถมาหาเห็ดหาอะไรได้นะครับ ลักษณะของป่าก็จะเป็นป่าที่ ค่อนข้างที่จะ โปร่งอยู่นะครับนี่มันไม่ไม่ค่อยหนาทึบเท่าไหร่นะครับผมว่านะครับ ต้นไม้เขานะครับส่วนใหญ่ก็จะ สลัดใบออกนะครับแล้วก็เพิ่งผลิใบใหม่ออกมานะครับ ดูจากสายตาตอนนี้นะครับต้นไม้ใหญ่นี่ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแต่ต้นไม้ที่ขนาดสัก กลางๆนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับก็จะมีพืช ตระกูลที่มีหัวนะครับ เกิดขึ้นนะครับเขาเพิ่งโผล่มานะครับฝนใหม่เพิ่งมาครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ชาวนาก็กำลังลงนากันนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับนี่ ต้นนั้นจะเป็นมะค่าแต้นะครับต้นนี้จะเป็นมะหวดนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงนะครับนี่ข้างบนนี้นะครับ ต้นมะม่วงนะครับ นี่นะครับต้นมะม่วง อ่าก็เกิดได้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับเป็นต้นบัก ภาษาอีสานเรียกว่าบักต้องแรกนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีผลนะครับ ก็ถือว่าเป็นป่าที่ค่อนข้าง อ่า ยังมีแสงแดดส่องถึงเยอะเลยนะครับนี่ นะครับ โอ้อันนี้ต้นอะไรเปลือกเขาสวยมากเลยครับนี่ นี่ต้นอะไรครับคุณผู้ชมครับนี่ เปลือกเขาแตกออกเป็นริ้วๆเลยนะครับออกเป็นสีน้ำตาลอิฐเลยนะครับ เอ๊ะมันคือต้นอะไรเนาะ ใบใบเขาร่วงลงมานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังผลิใบใหม่ออกมานะครับ เอ๊ะมันต้นอะไรกัน อันนี้จะเป็นต้นแต้นะครับนี่ข้างๆกันนี่นะครับมีง่าม ก็สังเกตดูนะครับใบเพิ่งผลิออกจากแทบทุกต้นเลยนะครับนะ ก็เป็นการอ่า เขาเรียกว่ารักษาตัวเองให้อยู่รอดนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับเวลาแล้งนี่ก็จะแล้งจัดนะครับ ไม่มี น้ำจากที่อื่นๆเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับเขาจำเป็นที่จะต้องสลัดใบออกนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับ พอฝนมานะครับเขาก็จะผลิใบออกมาใหม่นะครับ เขาก็จะอยู่รอดได้นะครับ นี่เป็นความชาญฉลาดของต้นไม้นะครับ อ๋ออันนี้มีที่เนินนะครับที่เนินนี้ก็จะเป็น ภาษาอีสานเรียกว่า โพนนะครับเป็นโพนก็จะมีไม้ขึ้นหลายต้นเลยครับ จะมีต้นแดงนะครับนี่ต้นแดง นี่นะครับต้นแดงตัวนี้นะครับ ต้นสะเดาก็มีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ ต้นสะเดาจะเป็นต้นต้นที่อยู่หลังต้นแดงนะครับ <laughs> มีขนมด้วย เออนี่แสดงว่า ชาวบ้านอาจจะมาหาเห็ดหรือว่าหาดอกกระเจียวนะครับแล้วก็จะมีพกขนมมาด้วยนี่เป็นการสันนิษฐานของผมเองนะครับ ก็จะมีพันไม้เลื้อยนะครับเลื้อยขึ้นมาตามต้นไม้นะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับ อาจจะมีไม้หนามนะครับนี่เวลาเราเดินป่าเนี่ยนะครับนี่ ไอ้ต้นเนี้ยนะครับหนามมัน สำคัญนักนะครับนี่ นี่ โอ้โหแบบ สุดยอดนะครับ คมแล้วก็งองงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ต้นนี้นะครับ น่ากลัวนะครับ ถ้าเวลาเดินป่าไม่ระวังนี่มันเกาะเกี่ยวเรานี่เป็นแผลได้เลยนะครับนี่ นะครับ ไม้หนามนะครับ ต้นตายก็มีนะครับนี่อันนี้ต้นตายนะครับ ยืนต้นตายนะครับ ข้างบนก็จะมีไม้ที่มาเกาะมาเกี่ยวมาพันเขาอยู่นะครับเป็นไม้เถาพันอยู่นะครับ โอ้โหไม้ไม้หัวนี่เยอะเลยครับนี่ โดนฝนเขาก็โผล่ขึ้นมานะครับ พอ หน้าแล้งเขาก็จะ เก็บพลังงานไว้ในหัวนะครับ ใบเขาก็จะไม่มีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ป่าชุมชนนะครับของบ้านถนนน้อยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ สมัยแต่ก่อนนี่ คนที่มาอาศัยอยู่แถวเนี้ยนะครับ เขาก็จะมาถากถางนะครับ ใครสามารถถางป่าได้เยอะนะครับ ก็จะจับจองเป็นที่ของตนเองได้นะครับ อันนี้ย้อนเมื่อสักประมาณห้าสิบปีที่แล้วนะครับ อ พอจับจองได้แล้วนะครับ ก็จะทำไร่ไถนานะครับ ต้นไม้เขาก็จะเลย เขาก็เลยลดน้อยลงนะครับ สภาพป่าดั้งเดิมก็น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นผักติ้วนะครับ ป่าแถวนี้ต้นผักติ้วจะเยอะนะครับ ต้นเขาจะมีลักษณะหนามๆนะครับ ใบของเขากินได้นะครับ อร่อยด้วย รสชาติเปรี้ยวๆนะครับ ถ้าย้อนไปสักเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ยุคที่มีการถากถาง นะครับ ถากถางเพื่อทำพื้นที่เกษตรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนอดีตกลับไปได้นะครับ ผมว่าแถวนี้ป่านี่โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ มหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าดั้งเดิมจริงๆเขาก็จะเป็นป่าลักษณะนี้แหละนะครับ นี่ก็จะมีเนินเนินจอมปลวกนะครับ คือถ้าฝนตกชุกเยอะๆนะครับ นานๆเนี่ยอาจจะมีเห็ดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็ดจะชอบออก เป็นเห็ดโคนนะครับ จะจะออกดีนะครับ โอ้โห ต้นผักติ้วต้นนี้ใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ ผมยังไม่เคยเห็นต้นผักติ้วที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ อ่านี่ ใหญ่และสูงขึ้นไปนู่นนะครับเนี่ย โอ้โหลำต้นตรงมาก อ๋อนี่ผมเพิ่งรู้ว่ามันใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับนี่โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมที่พบต้นผักติ้วที่ใหญ่ ครับใหญ่มากๆนะครับเฮ้ยนี่ แต่น้ำเขาก็ยังไม่สลัดทิ้งนะครับ ปกติแล้วถ้าต้นโตมากๆนี่สลัดเขาจะสลัดน้ำทิ้งนะครับ เห็นไหมครับนี่อย่างข้างล่างนี่ แต่ก่อนตรงนี้เป็นน้ำนะครับ สลัดน้ำตัวเองทิ้งนะครับ ก็จะกลายเป็นเปลือกธรรมดา ครับ น้ำคนนี้แข็งนะครับ <laughs> พะยูงก็มีนะครับคุณผู้ชมครับพะยูงนะครับ เออนี่นี่มีต้นไม้ นี่นะครับ โอ้ต้นนี้ผิวสวย ผิวสวยมากครับคุณผู้ชมครับ อ๋อเลยเหมือนจะตายด้วยครับนี่ ใบเขานี่ไม่ ไม่มีใบเขียวแล้วนะครับ น่าจะตายแล้วครับต้นนี้ โอ้ อะนะครับ ก็ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ สังเกตว่าแถวนี้นะครับต้นไม้จะตรงนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ เหตุที่ตรงก็เพราะว่า ต้นไม้เขาจะเยอะนะครับ พอเยอะเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องแย่งแสงกันใช่ไหมครับ พอแย่งแสงกันเนี่ยมันจะต้องยืดตัวเองนะครับ ขึ้นสูงขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นเราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการปลูกป่าของเราได้นะครับ สมมติว่าเราอยากได้ป่าที่มีต้นไม้ตรงนะครับเราอาจจะปลูกทีๆก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยตัดสางนะครับตัดสางออกไป ต้นไม้ที่มันตรงแล้วนะครับมันก็จะตรงต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกัน เมื่อเราตัดสางนะครับความอ้วนของมันก็จะเพิ่มมากขึ้น สามารถเอาหลักการนี้ไปใช้ได้นะครับ ต้นแต้นี่จะเยอะนะครับคุณผู้ชมครับแถวนี้นะครับ นี่โอ้ มีไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ แถวนี้จะหนานะครับ ไม้จะหนาทึบเลยนะครับหนากว่าตรงที่ผมเข้ามาตอนแรกนะครับ นี่ อันนี้เป็นตออะไรนะครับน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนี่ นี่เขาเรียกว่าไม้ ถ้าตัดออกมาเป็นท่อนแล้วนะครับแล้วมันเป็นแบบนี้อยู่เขาเรียกว่าไม้แก่นหล่อนนะครับไม้แก่นหล่อนภาษาอีสานหมายถึงไม้ที่ เหลือแต่แก่นนะครับ แล้วก็ พวกเนื้อไม้ที่มันเป็นเนื้อไม้ภายนอกมันหลุดล่อนออกไปนะครับเขาเรียกว่าไม้แก่นหล่อนนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อันนี้ต้นมะค่าแต้นะครับ เยอะนะครับมะค่าแต้แถวนี้เยอะ ก็จะมีไม้สูงไม้ต่ำนะครับ อ่าทีนี้มาดู ว่า <laughs> ใบไม้มันจะหนาขนาดไหนผมจะลองเขี่ยให้ดูนะครับ เห็นไหมครับไม้นี่ถ้ามันอยู่นานๆนะครับมันก็จะยุ่ยเห็นไหมครับ กลายเป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับ ดินนี่จะจะดีนะครับคุณผู้ชมครับดูแม้ว่าข้างล่างจริงๆจะเป็นดินทรายนะครับ แต่ด้วยด้วย การ สะสมของใบไม้ต่างๆที่มันเปื่อยยุ่ยนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยได้ชั้นดีชั้นดีเลยนะครับ ปุ๋ยเหล่านี้ก็จะส่งให้ต้นไม้เขาเติบโตต่อไปนะครับ ดั้งเดิมจริงๆข้างล่างจะเป็นดินทรายนะครับ ทรายเลยนะครับ แต่ข้างบนช่วยให้ดินดีขึ้นนะครับ นี่คือต้นไม้มันช่วยปรับสมดุลให้กับธรรมชาตินะครับ นี่คือข้อดีนะครับ อันนี้เป็นไม้เถาวัลย์นะครับ ที่มันหักลงมานะครับ ต้องแรงเยอะเลยนะครับ <laughs> โอ้ต้นติ้วต้นนี้หนามหนามอภิมหาหนามเลยนะครับนี่ แข็งนะครับ น่าจะมีเห็ดออกเยอะนะครับแถวนี้ มีรอยคนมาเขี่ยนี่แสดงว่าอาจจะมาหาเห็ดหรือหา อะไรดอกกระเจียวอะไรนะครับ อ๋อนี่มีมีคนเอาขนมมากินแล้วมาทิ้งครับข้างใน ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้มันควรที่จะเอาไปทิ้งทางขยะนะครับเอามาทิ้งในป่ามันก็จะกลายเป็นขยะแบบนี้แหละนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดู ไม้เถานะครับผมว่ามันมันมีความงามนะมันมีเสน่ห์นะครับดูนะครับนี่ ถ้าเราเอาไปไปปลูกที่ต้นไม้ที่บ้านนะครับก็จะสวยนะครับดูดู ดูใบของเขานะครับ เขาอยู่ธรรมชาติเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาไปเพาะพันธุ์ขยายที่บ้าน ก็จะมีความสวยที่ใกล้บ้านนะครับแต่อย่าไปทำลายเขานะครับอันนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับ นี่ นี่ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับแต่ว่าผมชอบนะครับ นะครับดูดูครับ ทอดยาวไปนะครับ พุ่นนู่นนะครับขึ้นไปข้างบนอีกก็มีนะครับนู่นโอ้โห ปลายสุดๆนี่ก็มีนะครับแล้วมันก็ทิ้งตัวเองลงมานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ มีความงามมากเลยนะครับ อู้อันนี้หนามนะครับคุณผู้ชมครับ น่ากลัวนะครับนี่ ปักมือนี่เจ็บได้เช่นกันนะครับนี่ เดินต้องระวังหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับไม้ไม้เลื้อยไม้เถาขึ้นไปนะครับนี่ ที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับอีกต้นหนึ่ง ครับ ก็สังเกตว่าต้นไม้ใหญ่จริงๆนี่จะไม่มีนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันอาจจะมีการทำลายหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นหลุมหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นที่เนินขึ้นมานะครับ ปกติแล้วถ้าป่าดั้งเดิมจริงๆนี่ต้นไม้ใหญ่มันต้องมีนะครับแต่อาจจะถูกทำลายไปนะครับอย่างว่านะครับ อ่ะนี่นะครับอู้อู้น้ำน้ำน้ำ นี่ มาดูต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ น่าสนใจครับดูดอกของเขา อืม เป็นช่อเลยนะครับนี่ นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะนี่เนาะ นี่นะครับ เป็นช่อเลยนะครับ ทุกกิ่งก็จะมีหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีเนินจอมปลวกนะครับปลวกก็จะมีหลายชนิดนะนะครับ อันนี้จะเป็นปลวกใหญ่นะครับ ปลวกใหญ่เนี่ยเขาจะสามารถสร้างรังเขาได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลวกอีกชนิดหนึ่งนะครับจะออกเป็น ในป่าแห่งนี้จะเยอะนะครับจะเป็นออกดำๆหน่อยสีคล้ำๆหน่อยนะครับ ปลวกชนิดนี้ก็จะไม่สามารถที่จะสร้างรังได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ โดนฝนโดนอะไรนะครับต้นไม้เขาก็จะแตกยอดแตกใบออกมาใหม่นะครับเป็นความสวยงามของป่านะครับ อันนี้ออกเป็นกลุ่มเลยนะครับต้นไม้นะครับ ตัวนี้ต้นไม้จะห่างๆหน่อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือผมนี่จะเป็นที่ของชาวบ้านแล้วนะครับ ชาวบ้านก็จะปลูกไม้ยูคาลิปตัสนะครับ อู้คุณผู้ชมครับ ผักติ้วใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะครับนี่ เมื่อกี้ผมว่าใหญ่แล้วต้นนี้ใหญ่กว่าอีกครับโอ้โห อภิมหาผักติ้ว อู้ มีต้นใหญ่กว่านี้อีกครับโอ้โห โอ้พระเจ้า <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม อภิมหาผักติ้ว อู้ออกเป็นกอเป็นกลุ่ม มีอีกหนึ่งต้นครับโอ้โหต้นนี้ ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากชอบครับชอบมากเลยนะครับนี่ต้นนี้ขอกอดหน่อย โอ้โห แม่ไม่ได้เอาสายวัดมานะครับ อภิมหาผักติ้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเขามีดอกด้วยครับคุณผู้ชม เออนู่นนะครับ โอ้ความงาม เนี่ยดอกนี่เอาไปกินอร่อยมากนะครับดอกของผักติ้วนี่ แต่เราจะเก็บมันยังไง <laughs> นี่คือปัญหานะครับ โอ้ โอ้โหผมไม่ไม่เสียใจเลยที่ผมมาวันนี้นะครับ ผมเห็นต้นผักติ้วที่ใหญ่ที่สุดนะครับในชีวิตผมเลยนะครับนี่ เดี๋ยววันหลังถ้าผ่านมาผมจะเอา อ่าสายมามัดเลยนะครับว่า เส้นรอบวงนี่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ยังไม่ทิ้งลายนะครับนี่ ยังมีหนามด้วยนะครับนี่หนามผักติ้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไป ไปดูดอกมันอันนี้โอ้โหลูกมันนะครับนี่ มีแต่ผักติ้วทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใครอยากกินผักติ้วป่านี้นะครับบ้านถนนน้อยนะครับมีนะครับ นี่ อันนี้เป็นสวนยูคาชาวบ้านนี่ผักติ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูดอกครับคุณผู้ชมครับ อู้ สุดยอดครับสุดยอด อ่ะมันจะเห็นไหมเนาะนี่เนาะ ดอกก็จะขาวๆนะครับอ่านี่นะครับ สวยงามนะครับอ่าโอเคครับ วันนี้นะครับผมดีใจมากนะครับที่ได้มาถ่ายทำที่นี่นะครับเห็นต้นผักติ้วใหญ่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะจบไว้ตรงที่ต้นผักติ้วตรงนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ